สวัสดีค่ะทุกคนวันที่ สิบหก มกราคม วันครูนะคะ วันนี้เราก็จะเลยจะมาวาดพวงมาลัยไหว้ครู ตอนนี้เราก็กำลังมาลงสีกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือดอกรักเนาะ เราก็จะค่อยๆลงสีให้มันออกไม่ขาวเกินไป ส่วนนี้นะคะก็คือดอกไม้ แต่เราไม่รู้ว่าดอกอะไรอ่ะ มันแบบแค่สีเขียวๆแล้วก็แบบ อ่าดอกสีเหลืองๆอ่ะ แต่เราก็คือเห็นในท้องตลาดในพวงมาลัยอะไรอย่างนี้บ่อย ก็เลยรู้สึกว่าพวงมาลัยมันต้องอันนี้นี่นะบอกเลยตอนแรกตั้งใจเป็นดอกกุหลาบกับดอกสีเหลืองๆ แต่ว่าเปลี่ยนใจว่าเออ คิดว่าชอบดอกสีเหลืองๆมากกว่า มันดูสวยดี <laughs> อันนี้นะคะเราก็จะค่อยๆลงนะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ มันสนุกมากเลยแบบลงชิวๆเพลินๆไว้ คือก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ใครว่างๆก็ไปทำดูหรือว่าอยากทำการ์ดให้ครูเนี่ยก็ทำได้เลย โอเคค่ะ มาตอนนี้นะคะ เราก็จะมาใส่เงา layer กันนะคะ เราก็จะเอาสีส้มที่เข้มกว่าเนี่ยมาแบบวาดเนาะ แล้วเราก็มาขีดเส้นรอบๆ ให้แบบว่า เออ มันมีเงา อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปรับนะคะ เพื่อความ อ่า เรียกว่าอะไร ให้มันดูมีเงาๆ แล้วมันก็จะดูแบบ texture มากขึ้น อย่าบูบี้ว่าเหมือนโดนัทนะคะทุกคน อันนี้ก็คือพวงมาลัยที่มีเงานะ ไม่ใช่โดนัทนะคะทุกคน พวงมาลัยนะ อย่าบูบี้นะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่เงาให้กับดอกไม้กันบ้าง อันนี้เราไม่รู้เลยว่าดอกอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะค่อยๆลงนะ อันนี้ทุกคนเราจะบอกว่าให้กดไอ้ที่มันเป็นไม้กระทาแล้วเขียนว่า Gaussian Gaussian blur แล้วก็จะหมุนเนาะ มันก็จะสวย อันนี้เรากำลังทำสีอ่าชมพูชมพูไว้เป็นแบบ background กรอบให้กับพวงมาลัยของเรานะคะ เพื่อที่จะได้มองชัดแล้วก็เห็นความแตกต่างของดอกรักนะคะ ว่าเป็นแบบ ชัดขึ้นมา finish look ก็คือ นี่เลยเป็นแบบ Happy Teacher Day card นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ รักทุกคนค่ะ แอปที่ใช้วันนี้ Procreate เด้อ